เราเรียกกลุ่ม value hunting แล้วกันนะครับ คือกลุ่มที่
อืม
มูลค่าหุ้นราคาหุ้นเนี่ยตกลงมามากกว่า sector ตัวเองนะ แล้วก็แน่นอนมากกว่าตลาด value hunting ปกติเวลามันดีดมันจะดีดเร็ว แล้วมันก็จะดีดสัก
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตามสถิติเลยนะครับ หมายถึงว่าถ้าคุณเทรดเนี่ยขึ้นประมาณนั้นคุณก็ขาย
อืม
แต่ถ้าคุณคุณคุณลงทุนจริงๆแล้วอ่ะมันมันจะไปต่อได้โดยปกติ
อืม
เพราะว่าเที่แต่มันจะรอรอผลงบไตรมาสต่อไปหรือรอความชัดเจนของการฟื้นตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องใช้เวลานิดนึงเอารอบใหญ่ๆสมมติเต็มมองสักหกเดือนปีหนึ่งเนี่ยผมว่ามันมันจะขึ้นมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำดังนั้นแปลว่าการลงทุนมันก็จะมีมิติได้แต่ถ้าเอาเทรดเนี่ยมองสัก
อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้งเนี่ยมันก็ขายได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไปติดเส้นสองร้อยซะส่วนใหญ่ครับอันนี้มองเทรดนะก็มี
งั้น
อี เอ ตัวที่หนึ่งผมมองว่าก็ สามสิบ สี่สิบ แล้วอย่างหนึ่งผมว่า อี เอ เนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยมันเคยลงมาลึกแล้วมันก็เด้งเร็ว สองรอบใหญ่
อืม
รอบนี้ก็เหมือนกันแล้วส่วนใหญ่ลงเนี่ยเพราะ
อืม
short เพราะข่าวลือที่ผิดผมตอบอย่างนี้แล้วกันนะก็ก็น่าแล้วก็มีเรื่องของเมื่อวานที่เป็นข่าว
อืม อืม อืม
อี วี ด้วยอันนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยดันกลับขึ้นไปได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ตัวแรก
แต่บางคนไปมองว่า แต่จริงๆพี่หมูเคยพูดผ่านรายการแล้วนะ บางคนก็ไปมองว่า เอ่อ ตัวของ อี วี ที่เขาสนับสนุนมันทำให้คู่แข่งเยอะขึ้น แต่จริงๆมันคนละ คนละแบบกันถูกไหมพี่หมูเคยบอก
ไม่ใช่ฮะ เพราะว่าคู่แข่ง
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะถ้าถ้าเราเราพูดว่าในประเทศไทยตอนนี้ใครผลิตรถบัสรถบรรทุกฮะ ไม่มี
อืม อืม
มีแต่รถเก๋งรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์ถูกไหมแค่นั้นเลยดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
ใครบอกว่าคู่แข่งเยอะขึ้นมันไม่มันไม่จริงนะครับมันไม่จริงแล้วก็คู่แข่งยากขึ้นมากกว่าเพราะว่านำเข้าก็ยากขึ้น
อืม อืม
อ่าใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้แล้วก็ทำให้ demand ของแบตเตอรี่ดีขึ้นด้วยอย่างที่ผมอธิบายอันเนี้ยมันเป็นภาพชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น อี เอ ก็ก็ตัวหนึ่งตัวที่สองก็เป็นอินโดรามาที่ที่ผมบอกเพราะว่าลงมาหนักนะแล้วก็เอ่อผมคิดว่าก็ยังอยู่ใน phase นี้เหมือนกันเริ่ม rebound แต่ติดที่ยี่สิบห้ารอบล่าสุด นะเพราะว่ามันเด้งจากยี่สิบสองขึ้นมายี่สิบห้าเนาะแล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะทะลุได้ ช่วงสั้นๆก็สัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สักยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดผมมองสักหกเดือนนะผมว่าไปสามสิบได้นะครับก็ราคาคล้ายๆกับ
อืม
อี เอ ตอนนี้ราคาคล้ายๆกันด้วยเนาะราคาก็ก็ก็เด้งไปใกล้ๆกันนะครับ
อืม
เอ่อตัวที่สามนะคุณเอกตัวที่สามก็คือบีกริมเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับก็ก็ลงมาหนักที่สุดเหมือนกันแล้วก็เด้งมาระดับหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมีเด้งอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็
ครับ
เป็น value hunting เหมือนกันนะครับผมก็มองไปที่สามสิบประมาณภายในไตรมาสหนึ่งประมาณไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับ ตัวที่สี่ที่ผมมองอยู่นะครับก็จะเป็นปูนกระดาษคุณเอก ปูนกระดาษก็ลงมาหนัก
เอสซีจีพีเหรอ
ใช่ก็ลงมาหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็
อ่า
เพิ่งตั้งฐานได้แล้วจริงๆมันเป็นถ้าถ้ามองพื้นฐานเนี่ย กำไรก็จะฟื้นตัวจาก demand แล้วก็ดีเรื่องที่สำคัญที่สุดก็เรื่องของต้นทุนด้วยที่มันจะลดลง แต่ถ้าดูจากเทคนิคหน่อยเนี่ยก็
อืม
triple bottom ใช่ไหม higher higher low นะเนี่ยก็ดูแล้วมันจะมีโอกาสที่จะ
ครับ
เบรกขึ้นไปได้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับนั้นก็ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจเป็นตัวที่สี่ ใช่ไหมตัวที่ห้าที่ผมคิดว่า น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มอย่าง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็อาจจะเป็นกลุ่มตัว เอ เอ วี เอ วี นี่ตอนนี้ลงมาต่ำ
อ๋อนี่ไม่อยู่ในกลุ่มพลังงานแล้วนะไม่อยู่ในกลุ่มพลังงานแล้วนะ
ต่ำ ไม่ใช่ละอันนี้หลุดออกมาแล้วนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนที่ผมเรียกว่า
อ่า
value hunting หมดเลย อ่าจริงๆ
อ่า
เอส ซี จี พี ก็ไม่ใช่กลุ่มพลังงานนะคุณเอก
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่า
อ่ะทำไมทำไมเดี๋ยวก่อนนะทำไมเป็น เอ เอ วี ล่ะทำไมเป็น เอ เอ วี ล่ะ
เพราะว่าคุณเอกที่ดูเดี๋ยวมันลงมาจากสามบาทอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้สามบาทตอนนี้เท่าไหร่บาทเท่าไหร่ผมจำไม่ได้บาทเท่าไหร่อ่ะ คือมันลงหนักมากเพราะว่าความผิดหวังในเรื่องของนักท่องเที่ยวต้องต้องยอมรับนะครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยผิดผิดคาดไปพอสมควรเพราะว่าหลายเรื่องอ่ะผมว่าหลายเรื่องอ่ะเอาเป็นว่า ในมุมของผมอ่ะยังไงมันก็คงจะดีขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ดีขึ้นมากหรือเร็วเท่ากับที่ตลาดเคยคิดเพราะฉะนั้นการที่มันถูก กดลงมาเนี่ยจากประมาณสักเกือบเกือบสามบาทเนาะลงมาเหลือประมาณสักบาทกว่าๆก็คือลงมาประมาณบาทหนึ่งอย่างน้อยอ่ะ ผมว่าเออมันมัน price ไปเยอะแล้วก็คิดว่าน่าจะเด้งไปสักสองบาทยี่สิบสามสิบอ่ะผมว่าเป็นไปได้นะครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง นะ
ครับ
ก็ก็จริงๆมันมีหลายตัวที่ที่ผมคิดว่าลงไปหนักแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันต้องมีเกณฑ์นะครับหนึ่งเนี่ยคือห้ามเจ๊ง
อืม
เอออันนี้ก่อนนะ
อ่าหนึ่งห้ามเจ๊งเกณฑ์เกณฑ์ที่เลือกห้าตัวนี้คือหนึ่ง
ห้ามเจ๊งห้ามโกงอันนี้ก่อนนะอ่าอันนี้ต้องต้องเช็คด้วยนะสองก็คือลงมาหนักกว่าคนอื่นหนักกว่าเพื่อนอ่าอันนี้อันนี้เป็นข้อที่สองนะสามคือ
หนึ่งคือห้ามเจ๊งอ่า อ่า อ่า ไอไอข้อที่สองนี่ง่ายเราเราดูด้วยสายตาเองได้ข้อที่สองนี่ง่ายเออ
เออเออดูได้แต่อันที่สามคือต้องไปศึกษานิดไปดูนิดนึงนะครับว่า ตัวนั้นๆเนี่ยมันมีโอกาสที่กำไรรายไตรมาสสามสี่ไตรมาสข้างหน้ามันจะเป็นขาขึ้น
อืม
อ่าขึ้นเร็วขึ้นช้าอะไรก็ว่ากันไป นะครับ
อืม
อ่าอันเนี้ยจะเป็นเกณฑ์ง่ายๆ ให้ท่านลองไปดูนะครับ
อืม
เอ่อแต่ว่าถ้าบางตัวมันลงมาเยอะๆแล้วมันไม่ได้มีสามข้อสี่ข้อที่ผมพูดนี่อย่าอย่าไปอย่าไปมันไม่ใช่นะครับมันไม่ไม่ใช่นะก็อันนี้ต้องบอกว่า
อ่าทวนนะหนึ่งห้ามเจ๊ง
ห้ามไปนะ
อันนี้สำคัญนะเพราะยุคนี้เจ๊งมีนะหนึ่งห้ามเจ๊งนะสอง
ห้ามโกงห้ามเจ๊งห้ามโกงคุณเอก
เออหนึ่งหนึ่งห้ามเจ๊งห้ามโกงนะสองคือ สองก็คือว่า
ลงมาหนักกับเพื่อนซึ่งนี่ง่าย
อ่า อ่าลงมาเยอะราคาตลาดลงมาเยอะอันนี้ง่ายๆอันที่สามคือกำไรหลังจากนี้โต
ใช่ และที่สามคือมันมีอ่าอันนี้อันนี้อาจจะต้องไปติดตามบทวิเคราะห์บ้างอะไรเงี้ยไม่งั้นคุณอาจจะไม่ทราบไง